Argylle หรือว่า Argylle นะครับ หนัง spy thriller action จากผู้กำกับชื่อดังอย่างแมทธิววอนนะครับ ส่วนตัวนะครับสำหรับพี่ยังคิดว่าถ้าเป็นในเรื่องของ storytelling การเล่าเรื่องนะครับ งานของแมทธิววอนเนี่ย Layer Cake ยังคงเป็นอะไรที่พี่ให้คะแนนเยอะมากนะครับ คือถ้าให้คะแนน Layer Cake น่าจะประมาณสัก 9.5 อะไรเงี้ยเลยน้องนั่นคือพี่มองว่าเป็นหนังที่เล่าเรื่องได้เท่มากๆ เล่าเรื่องได้เข้มข้นสนุกมากๆ แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานแบบแอคชั่นก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ Kingsman ภาคแรกนะครับ นั่นเป็นงานที่เรียกที่ว่าแบบ top form แมทธิววอนมาก ทีนี้เนี่ย มันก็ผ่านมานานแล้วนะ Argylle ก็เป็น หนังล่าสุดจากแมทธิววอนนะครับ ส่วนตัวเอาตรงๆเลยนะน้อง ตรงๆเลยพี่ว่าเป็นหนังที่เหี้ยมากน้อง หลายคนน่าจะ enjoy แหละแต่พี่มองว่านี่คือหนังที่เหี้ยมากเรื่องหนึ่งเป็นหนังที่กูไม่คิดเลยว่านี่คือแมทธิววอนทำมันเป็นหนังที่ เด๋อดามากน้อง ด้วยทุน200 ล้าน กูตกใจมากเอาจริงๆมันเป็นไปได้ว่าที่แบบมันเด๋อดาขนาดนี้เอาพูดข้อดีก่อนเลยแล้วกัน พี่ว่าข้อดีเรื่องนี้เลยที่พี่โอเคเลยนะครับ ข้อดีเลยคือพี่ว่าแซมล็อกเวลพยายามแล้ว พี่ว่าแซมล็อกเวลแกพยายามแล้วกับหนังแบบนี้น้อง แกมันจะมีอยู่หลายซีนที่ดูแกเล่นใหญ่มากขึ้นนิดนึง เพื่อทำให้มัน enjoy มากขึ้นมันชัดเลยว่ามึงเห็นเลยว่าอยู่ดีๆแม่งแซมล็อกเวลว่าโผล่เฮ้ยอะไรขึ้นมาแหกปากโวยวายอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงอ่ะบางทีกล้องยังไม่ <laughs> บางทีกล้องยังไม่ทันตัดไปที่แซมล็อกเวลเลยสัตว์แซมล็อกเวลแกเล่นมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยมันรู้สึกได้เลยว่าแซมล็อกเวลพยายามแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่พี่คิดว่าใช้ได้คือซีนไอ้สเก็ตบอร์ดสเก็ตน้ำแข็งที่อยู่ในพื้นที่เป็นน้ำมันนะครับซีนนั้นพี่ว่า entertain ดี นะเนี่ยสองสิ่งนี้ที่กูรู้สึกว่าใช้ได้มาก แต่นอกนั้นกูว่าเหี้ยหมดเลยน้องเหี้ยหมดเลยแบบเป็นหนังมันเป็นหนังที่จักจี้มากไอ้เหี้ยตั้งแต่ซีนแรกที่กูโหมันวิธีเล่ามันจักจี้มากอ่ะมันคือแบบไอ้เหี้ยมาก กูจะเริ่มยังไงดีวะไอ้เหี้ยตั้งแต่ซีนแรกที่เราดูไอ้ซีนไล่ล่าระหว่าง เฮนรี่คาวิลกับทรงผมเหี้ย เฮนรี่คาวิลกับ ทรงผมส้นตีนเลยไม่รู้นะ ก็โอเคมันก็แปลกดีแล้วก็ไปไล่ดูวาลิป้ากันแล้วก็ขับรถแม่งไต่ตึกมา การ์ตูนมากไอ้สักดูยังไงก็การ์ตูนไอ้เหี้ยมาไต่ตึกมาตอนนั้นน่ะกูฮะเขาเอางี้เลยวะแล้วก็เป็น CGI ล้วนเลยแม่ง CGI ควายๆเลยมันชัดเลยว่าเป็นปลาเขียวหมดเลยเหี้ยแล้วมันก็อยู่อย่างงี้ไต่ตึกมาตอนแรกกูก็ดูไปมันอะไรหรือเปล่าแล้วเขาก็ตัดว่านี่คือเรื่องเล่านะครับนางเอกเป็นเหมือนกับนักเขียน กูก็โอเคมันอาจจะเป็นเรื่องเล่าเลยเฉยๆแล้วก็ทำให้ spy หรือว่าสายลับพวกนี้มันดูเว่อร์ๆนิดนึงอ่ะแต่พอเนี่ยพอกลับมาอยู่ในโลกความจริงใช่ไหมซีนที่นางเอกกำลังแบบว่านั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะก็จะเป็นซีนที่เด๋อๆดาๆที่แบบมีแฟนคลับมา เก่งมากเลยนะคะชอบมากเลยค่ะ คุณนี่เป็นคนเขียนที่เก่งมากเลยก็จะมีแบบพวกสายลับอะไรทั้งหลายแหละที่ปลอมตัวน้องจะไปดูหลังๆแล้วน้องปลอมตัวอะไรพวกเนี้ยก็บอกโห คุณเนี่ยเขียนหนังสือให้กับสายลับ อ่านก็ยังได้เลยนะเนี่ยสายลับก็เอาของวิธีของคุณไปใช้นะเนี่ยทำไมทุกคนมันดูหน่อมแนมนุ่มนิ่มไปหมดเลยว่ามันดูจักจี้ไปหมดเลยว่ากูก็พอเข้าใจได้บางคนมันเป็นสายลับเนี่ยแต่มันดูแบบกระเด๋อกระดามันดูเด๋อดาไปหมดเลยน้องมันดูแบบ ดีมากเลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะ โทรไปหาแม่ก็บอกแม่ก็อย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยประเด็นคือ อีหนังเฮียเนี่ยผ่านไปสัก 20-30 นาทีผ่านไปเรื่อยมันโหมันหักมุมแล้วมันหักมุมอีกมันหักแบบเจ็ดแม่มันหักซ้ำๆโอ้โหคนไทยแม่งชักว่าวกันลอยแล้วชักว่าวกันเฮ้ย หักมุมพ่อมึงพ่อเป็นตัวร้าย แม่มันก็เป็นตัวร้าย โอ้ยมึงไม่ใช่นักเขียน ไอ้เหี้ยนกเป็นตัวร้าย พระเอกจริงๆแล้วเป็นฝ่ายดี จริงๆแล้วไอ้เหี้ยนกไม่มีอะไรเลย ไอ้เหี้ยนุชยังไม่ตาย ไอ้เหี้ยนุชจริงๆแล้วเป็นตำรวจ ไอ้เหี้ยทั้งเรื่อง มึงบ้าเปล่ามันเป็นการหักมุมที่ขี้โม้มากๆมันเหมือนมันอยากจะทำเหี้ยอะไรก็ได้เลยมันยิ่งเป็นสายลับเท่าไหร่แล้วไอ้คำโกหกมันจะยิ่งใหญ่มากขึ้นมึงเอาคำคำนี้คำเดียวมาทำให้เหมือนกับไอ้เหี้ยเนี่ยมึงต้องโอเคแล้วมึงต้องโอเคแล้วเนี่ยกูพูดมาคำนี้แล้วมึงต้องโอเคกูจักจี้ทุกครั้งที่ โอ้ทำไมเธอต้องยิงแม่ฉันแล้วมันก็ร้องไห้แล้วมันก็แบบโอ้โหกูเข้าใจว่า กูเข้าใจว่ามันแม่มึงคิดว่าแม่มึงจริงนึกออกป่ะแต่แบบซีนวิธีเล่าเหี้ยอะไรอ่ะพอมันหักมุมกันง่ายไอ้น้ำหนักของการหักมันจะไม่มีน้องเก็ตไหม มันอยากจะอะไรก็ได้อ่ะกูอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วกูมีหีน้องมึงเป็นไงมึงตกใจดิมึงตกใจดิสัตว์มึงต้องตกใจแล้วกูมีหีกูถกหีกูมึงดูไหมไอ้เหี้ยนึกออกเปล่ากูถกหีมึงดูไหมเนี่ยมึงจะได้รู้นี่กูเปิดประตูนี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้ไม่รู้ดิสัตว์ไม่เคยรู้ดิไอ้เหี้ยนึกออกป่ะจริงๆนั่นนี่ไม่ใช่ตู้ปลาไอ้สัตว์นี่คือตู้จระเข้ไอ้เหี้ยนี่ควายแล้วมันก็ มึงไม่เข้าใจดิเฮ้ยจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่สีฟ้าไอ้สัตว์นี่มันสีชมพูไอ้เหี้ยพี่ตูนยังชอบเลยสัตว์ ควายไอ้เหี้ยมึงจะ แล้วประเด็นคือไอ้การหักของมึงมันเป็นการหักควายๆที่เด็กป.3 ก็เขียนได้กูพูดอย่างนี้เลยสัตว์โดยเฉพาะนางเอกความจำเสื่อม ความจำเสื่อมน้องโอ้จริงๆแล้วเป็นสายลับและความจำเสื่อมแล้วก็นางเอกต้องจริงๆแล้วนางเอกเป็นฝ่ายร้ายจริงๆแล้วอะไรเงี้ยอยู่ดีเป็นฝ่ายร้ายแต่นางเอกก็กลับใจเป็นฝ่ายดีโหยหักกันละนาวตี 3กูว่ายังหักได้ดีกว่าเคยดูไหมผีโอทีอะไรอะ ของไทยอ่ะกูว่ามันยังเล่นกับคนดูได้แบบสนุกกว่าเลยน้องเพราะด้วยความที่หนังมันรู้ตัวเองอ่ะว่ามันกำลังเล่นอยู่ ไอ้เรื่องนี้นี่มันไม่รู้เนาะประเด็นคือเขาคิดว่าเขาฉลาดเพราะว่าหลายๆซีนตัวเอกของเราจะ reaction กับมันได้หนักมากเนาะไม่ว่าจะร้องไห้ไม่ว่าจะตกใจไม่ว่าจะเหี้ยอะไรพร้อมกับ sound ดนตรีที่มันออเคสตรามาใส่ใหญ่ๆเข้ามาใส่เยอะๆเข้ามามันคิดว่ามันฉลาดน้องแล้วทุกครั้งที่มันหักมานี่กูแบบจักจี้มามันจะมีช่วงนึงหักได้เหี้ยมากนี่คือแบบความเหี้ยของการหักช่วงที่นางเอกแต่งตัวเหมือนดูลิป้ามีช่วงนึง แม่งย้ายห้องหักมุมเข้าใจคำนี้ไหมย้ายห้องหักมุมนางเอกเดินเข้าไปในห้องคนหนึ่งที่เป็นเหมือนตัวร้ายที่เป็นผู้หญิงเดินเข้าไปแล้วก็มีการแบบพูดกันประมาณว่าจริงๆแล้วฉันอย่างนู้นอย่างนี้ฉันเป็นสายลับอย่างนู้นแล้วมันก็หักมุมใช่ไหมแล้วเดินไปอีกห้องหนึ่งเพื่อไปคุยกับอีกคนหนึ่งแล้วมันก็หักมุมแล้วก็มีการหักมุมว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เอายา แบบมันเอาใส่ยาพิษอะไรไว้ในน้ำอะไรสักอย่างแล้วมันก็สลบไปพอสลบไปตื่นขึ้นมามาเจอตัวร้ายตัวแม่งหักมุมอีกรอบ ไอ้เหี้ยบอกไอ้สัตว์มันอยู่อย่างเงี้ยไอ้สัตว์มันย้ายห้องอ่ะน้อง get ไหมย้ายห้องหักมุมไปเรื่อยมึงโอ้ชักว่าวแล้วชักว่าว คนไทยทั้งประเทศชักว่าวไอ้สัตว์ ชอบหักมุมชอบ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 จริงๆแล้วนี่คือตู้ใส่แมวเอ้ยชอบไอ้สัตว์หักมุมแล้วเหี้ยแม่งหลายซีนแบบจักจี้มากโดยเฉพาะซีนท้ายๆนางเอกถูกแบบสะกดจิตบังคับอะไรสักอย่างแล้วมันก็พยายามจะแบบ ต่อสู้แล้วจะฆ่าพระเอกอะกำลังจะกระทืบหัวพระเอกอะ เฮ้ย มึงชอบอย่างนี้กันจริงๆเหรอวะ <laughs> มึงชอบอย่างนี้จริงๆเหรอวะแบบที่มันไปอยู่บนดาดฟ้าเรือแล้วมันก็จะกระทืบหัวพระเอกแล้วอะแบบหุยจะต้องตายแล้วพระเอกจะต้องตายแล้วก็มีไอ้ตัวที่มันตายไปต้นเรื่องอะมาฆ่า โผล่ปรากฏตัวเข้ามาแล้วก็มา ยิง ไอ้ตัวร้ายตัวนี้ที่มันสะกดจิตได้นะครับ คือถ้ามึงใช้สมองสักนิดนะแต่หลายคนคงไม่ใช้เพราะว่าดูอย่างนี้ดูหนัง ปิดไปอย่างนี้ว่ะปิดสมองอ่ะอย่าใช้ไม่ได้เฮียห้ามใช้นั่นน้องมึงโห กูจะบอกให้มึงว่าหนังเรื่องนี้มันอยากให้มึงใช้สมองนะครับ มันเลยหักมุมขนาดนี้นะน้อง มันเลยหักขนาดนี้มันอยากให้มึงตื่นเต้นมันอยากให้มึงใช้สมองแล้วมึงปิดสมองเพื่อ enjoy กับมันมึงไม่คิดว่ามึงย้อนแย้งมาว่าเฮียมันแบบ สลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเลยนะเว้ยมันแบบโหหักมุมแล้วหักมุมอีกอะมึงไม่ใช้สมองกับมันหน่อยอะ มึง enjoy เพราะว่ามึงไม่ใช่สมองแต่มันหักมุมอย่างนี้เนี่ยนะตลกว่ะไอสัตว์มันหักมุมได้แบบฉาบฉวยมากน้องหนังเรื่องนี้เป็นการหักที่คือถ้าเกิดน้องชอบหักมุมนะพี่แนะนำนะครับไปดูพวก The Game อะไรพวกนี้น้องหนังยุค8หนังยุค90อะไรพวกนี้นะ ไปดูแบบ Mission Impossible อะไรพวกนี้กว่าภาคแรกๆนะเนาะไปดูอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับนี่คือหักมุมเยอะเหมือนกันเหมือน The Game เนี่ยหักมุมเยอะหักมุมหลายครั้งในเรื่องแต่เป็นการหักมุมที่มัน make sense นะครับและเป็นการหักมุมที่ทำให้เนื้อเรื่องมันบิดไปเรื่อยเนื้อเรื่องมันกลายเป็นเหมือนมี twist and turn ที่มากขึ้นกูจักจี้มากูโอ้โหเชี่ยแม่งทำไมมันเจยขนาดนี้วะแมทธิวาน แมทธิววอนแบบกูบูชาแกมากเลยนะเว้ยคือถ้าเกิดเนี่ยมึงไปดูแบบไอเนี่ยก็หักมุมเยอะนะครับ Layer Cake ครับอยากให้น้องไปดูไม่เคยดูกันดีเนี่ยมึงไม่เคยดูกันอีกนะไปดูว่าเขาเล่ายังไงมันถึงได้เข้มข้นสนุกขนาดนั้นแล้วมันก็มีหักมุมมีอะไรด้วยครับ ดีมากน้องเรื่องนี้แบบมันเหมือนแกมือตกมากๆเลยอะแล้วมีการจะปูไว้ภาค คิงแมนอะไรด้วยโอ้โห Book One นี่อะไรจักจี้เข้าไปอีกเฮียยิ่งดูยิ่งจักจี้แบบกูไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นขนาดนี้อะว่าทำไมมันเหี้ยขนาดนี้นะครับส่วนนักแสดงทุกคน ดูมาเป็น cameo ซะมากกว่าเนาะทั้งดัวลิป้าทั้งเฮนรี่คาวิลทั้งอย่าไปคิดอะไรมากจอห์นซีน่าอะไรนี้ไม่คิดอะไรมากเขาไม่ได้มีอะไรเนาะเขาโผล่มาเป็น cameo ไอซีนนั้นกูไม่ชอบเลยนะซีนที่มันแบบสลับไปสลับมาจักจี้เหมือนกันน้องกูคิดว่าแม่งเดือมากไอซีนที่มันแบบ ทุกครั้งที่นางเอกกระพริบตา แล้วมันสู้กันบนรถที่สู้บนรถไฟแล้วทุกครั้งที่กระพริบตานางเอกจะเห็น Argylle สำหรับกับแซมล็อกเวล สลับกันพี่ว่ามันทำสักนิดสักหน่อยโอเคแต่มันเหมือนแบบเป็นไงกูเท่กูเจ๋งมันทำอยู่งั้นแหละนะแม่งฮะเหมือนกับแม่งซีน4 นาที5 นาทีเฮียนี่แม่งกระพริบตาอยู่นั่นสลับไปสลับมาโอ้โหเป็นไงเท่สัตว์มันเป็นการ transition ที่มันไม่ flow ซะเลยด้วยความที่มันเหมือนตัดดำมันน้อง มันเหมือนกับทุกครั้งที่จะเปลี่ยนเป็นเฮนรี่คาวิลอ่ะแม่งก็จะตัดดำนิดนึงเพราะว่านางเอกแม่งกระพริบตาตัดดำเป็นเฮนรี่คาวิล ตัดดำเป็นแซมล็อกเวลตัดดำเป็นเฮนรี่คาวิลน้องไอ้เหี้ยจักจี้มากกูอ่ะแม้แต่ซีนที่แบบไอ้อะไรอะซีนโหไอ้เหี้ยทุกซีนกูช่างแม่งนะไอ้เหี้ยน้องไปดูกันเอาเองนะครับนั่นแหละน้อง พี่ขอให้ Argylle ที่3 คะแนนครับ ถ้าเกิดพี่ทำคลิปที่อะไรอะหนังที่กูเกลียดที่สุดในปีนะครับแน่นอน Argylle ติดแน่นอนนะครับ แน่นอนกูยืนยันคำเดิมว่าแม่งเป็นหนังที่เด๋อสัสๆนะครับนั่นแหละครับใครรู้สึกไงกับเรื่อง Argylle บ้างก็มาพูดคุยกันได้นะครับหลายๆคนไม่ค่อยดูกันอะไม่ค่อยมีใครไปดูกันอะไอ้พวก bullshit อะไรไม่ดูกันเลยนะครับกูถามไม่มีใครดูเลยไม่มีเลยเหี้ยกูบันดูคนเดียวแล้วกูมารีวิวอยู่คนเดียวแล้วกูก็โดนด่าอยู่คนเดียวนะครับช่างแม่ง <laughs> ช่างนะครับอ่ะโอเค ใครรู้สึกไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณรายชื่อตรงนี้มากเลยนะครับที่ donate เข้ามานะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับ สำหรับทุกคนที่คอย donate สนับสนุนพี่มาตลอดนะครับพี่อาจจะลงคลิปช้าหนึ่งขออภัยด้วยนะช่วงนี้พี่ มีงานที่ต้องทำเยอะนะครับแล้วก็ เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีนะครับ